นี่คนละทีมกันใช่ไหม
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมอยู่กับรายการ Domun G TV ครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ2ท่านครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ เอานิกอะ
สวัสดีครับผม
นิกหาย
อ้าว เกมค้าง
ครับผม
อ๋อยังไงยัง
เปล่าหรอกเลือกอาวุธเลือกเซตปืนก่อนชุด A กับ B
เฮ้ยทำไมปืนหายหมดเลยเนี่ย
ก็ไม่ได้เล่นนานไง แต่เริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว
มันเหลื
อยู่เกม Blackfire ครับ
อแค่ปืนกับระเบิดปืนพกไม่มีอ่ะ
นี่ ปืนพกช่างมัน
PVP นะฮะ
อืม
มา 1-1นะครับผมไม่ใช่1-1อ่ะคือไม่มีพวกอ่ะ
Survival ครับผม เอ้ยตะลุมบอลหรือเปล่า
ว่าแต่เราจะไปหาใครดีเนี่ยโอ้ยมาแล้วหนึ่ง
ใครอะ
ใครวะใครวะไปไหนวะ จ้าเอ๋ อยู่ไหนวะ อย่างนี้ต้อง เข้าโหมดสังหาร
โหดร้ายครับพี่
มา โหมดสังหาร
ปิงกูเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห240วันนี้เต็มใจเว้ย
โหสังหวยขานไหนวะ
โหมดสังหาร อยู่ไหนกันวะ ไม่เจอใครเลยวะเนี่ย
หากันไม่เจอหากันไม่เจอ
บอกแล้วดำ
เห็นแล้วครับดูมันยิงระเบิดใส่ตัวเองตายไปแล้วนะผม
อะไรครับยังไม่ได้ยิงครับผม มั่วแล้วมั่วแล้ว
เห็นถืออบี
อ๋อเก็บ RPG นึกว่ายิงระเบิดใส่ตัวเองตาย
ต่อละ
อย่าฝันนะอย่าฝันนะไม่มีทางผมไม่ได้ว่าขนาดนั้น
ฮะว้าว
ตอนนี้เรายึดครองน่านน้ำ แม่งเข้าอยู่แถบเดียวเนี่ยไม่วิ่งไปแถบอื่นเลยเสียวโดนยิง
ไม่กล้าเดินไปไหนเลยครับตอนนี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นดูมันแล้ว
เอาไว้แล้วไง
ตายไหม
เงียบมากเลยบรรยากาศน่ากลัวว่ะ
<laughs> แล้วมันไม่ยิงกันสักทีเนี่ยแล้วมันจะสนุกไหมครับ
ก็พี่ไม่ยิงอะ
คนเราเล่นเกมมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มึงดูกูไว้ ดูไว้เป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวคอยดูมันให้ดีนะครับผม เข้าสู่โหมดไล่ล่าล่าสังหารแล้ว
อุ้ยไม่ได้ดูมันแล้ว เฮ้ยใครยิงอะไรมาโอ้โหกากเลือดตายแน่เลย
ก็ดูมันเกมเมอร์ทีวีด้วยครับ อุ้ย
เข้าโหมดล่าสังหาร
โอ้โห
จับปาดคอไปต่อ
แล้วใครยิงระเบิดใส่เราโอ้โห หายแล้ว
ผมนี่แหละ
กากเลือดตายแน่เงย
เสร็จไปหนึ่งแล้วผม
เราจะเออ
อ้าว
กากเลือดตาย
สังงั้นอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
จีเวลาเห็นนิคานะกด E เลยมันจะให้ค่าฉับพลัน
ครับผม
ไม่งั้นมันจะต้องรอให้เขาลุกขึ้นมาก่อนแบบรอให้เพื่อนมาช่วยอย่างเงี้ย
ปิงล้ำหน้าเขาอื่นฮะ
มันไม่มีเพื่อนไงพี่มันเซอร์ไววัลยังไงมันก็ตายหายอยู่เดียว
ก็ปล่อยแม่งก็ปล่อยทิ้งไว้แม่งเลย
ขอปืนดูมันแล้วกันปืนโหดดี
เซอร์ เซอร์ไววัล
เดี๋ยวครับเข้าโหมดล่าสังหารแล้ว ไม่ต้องเปลืองกระสุน
มันแต่มีดเกรียน
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เต็มหน้า
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
แล้วก็จับปาดคอเจือก เสร็จอีกหนึ่ง
อะไรเนี่ย
โหดร้าย
ยัดกระสุนไปเต็มหน้าทำไมไม่ตายไปเฮ้ย
โอ้ยลบลบลบ ปาด
โอ้โ
ปาด
มีด
ห
จับ
ยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย
ปาดคอเสร็จ
และมีดกดอย่างนี้นี่เองอ๋อ
ไปต่อ โอ้ยโอ้ย
ผมเล่นชุดบีดีกว่า
โอ้ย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 นั่นไงตายตายตายแล้วไม่เห็น
เอื้อเข้าหน้าเรียบร้อยครับท่าน
เสร็จครับจบแล้วชีวิต มาเล่นปืนบ้างดีกว่าตอนนี้
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะเออ
นี่มันปืนกลหนักใช่ไหม
เค ปืนอะไรไม่รู้เข้ามามีแต่ตายกับตายเอ้ยทำไมหันหน้าไม่ได้วะ
Headshot Headshot
หันหน้าไม่ได้เฉยเลย อะไรเนี่ย
<laughs> เป็นไงล่ะนิกเล่นปืนเป็นงี้แหละถ้าพี่เล่นนะ Headshot ใครอะ
คือมันหันหน้าไม่ได้ไงพี่ผมเลย
โอ้โห
มาดิโผล่มาดิโผล่มาดิ
ได้ยินเสียงปืน อ้าวเอ้ยเอ้ยอยู่ๆปั๊บได้ไงวะ
โอ้ย อ้าวสังงั้นน่ะ
เฮ้ย ลืมไปโอ้ไม่เห็น
หาที่หลบภัยด่วนเลยตอนนี้
เอารู้เราเขายิงกันจากตรงไหนตรงนี้นี่เอง
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมยิงไม่ได้ มา
ตาย
แทกหน้า
โอ้โห
ไม่เอาแล้วปืนกลหนักมันขี้โกงไปนะฮะ
ที่โกงเหลือเกิน
โอ้ย
เอ้ยตายคู่
เป็นไงพี่ชีพ พี่ชีพครับ
ตายคู่
เฮ้ยเมื่อกี้ยิงหัวแล้วไม่ตาย
ยิงไม่ได้ก็พีชีพซะเลย
เครียดนะเนี่ย
ไม่เคยเล่นมันไอ้ Blackfire ขี้ขนาดนี้มาก่อนแล้วเนี่ย
เครียดนะเนี่ย โอ้โห
ยิ่งคนน้อยๆมันยิ่งเครียด
วิ่ง
โอ้โอ้โหโดน เต็มๆอย่างนี้
เฮ้ยทำไมวาร์ปได้โอเค
<laughs> คานหนี
แตก ลองเลยลองอ่า
คานหนี
อ๋อคิวใครไม่ได้เลยเว้ย
ปืนอะไรเนี่ย
ใช่
เอาเขาอยู่ฝั่งนู้นกันเหรอวะเรามาคนละฝั่งกันแล้ว
UMP ฮะ
เราพลาดแล้วเรามาคนละฝั่งกัน
ปืนอะไรฟะ
โอ้ยจีนี่หว่า
โอ้โห
Headshot
แตกครับ
เราสู้ขึ้นเขาไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
เก็บ โอ้ยโดนหลังโดนหลังโดนหลัง โอ้ไม่ไหว ไอ้ปืนที่นิกใช้แหละปืนนี้ยิงดีปืนนี้ยิงหัวดี
โดนเฮดมั่งนะพี่ เถื่อน
พี่โคตรชอบปืนกระบอกเนี้ยมันเถื่อนมากอ่ะยิงหัวโคตรแม่นอ่ะ
มันเป็นเลเซอร์
คอเลเซอร์ของผมไม่ใช่เหรอนะ
โอ้โหเจอกันอีกแล้ว
โอ้โหตายครับงี้ ปืนแม่งยิงนิ่งกระบอกนั้นอ่ะ
เราไม่ใช้กำลังนะครับเราใช้ลูกปืนครับ
มันก็พอๆกันแหละพี่
ก็ไม่ใช้กำลังไง
มา แต่ความบ้าระห่ำดีกว่า
วิ่งไล่ยิงเลยมึงเอ้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยแหลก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 ใจเย็นใจเย็น
เชือดเชือด
เฮ้ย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 
เชือดเชือด
อะไรเนี่ย
โหดร้าย
มายังไงเนี่ยพวกคุณมายังไงเนี่ย
โอ้ยระเบิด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 
มาอย่างงง
เดี๋ยวไหนต่อดี เอ๊ะทางนี้ทางนี้ทางนี้ต้องรอดัก
ๆดักยิงไก่โอ้ เอ้า เอ้า เอาเฮ้ยงง อะไรวะ
ไปยิงกันฝั่งนู้นเหรอ
อย่าให้มีมีดบ้างนะพี่วิ่งสับอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ย
เข้าระยะไปชิดแต่ปืนถึงกระลนนะมีดอ่ะ
เฮ้ยแหลกว่ะ
อ้าวกำเสร็จไปอีกแล้วเขายิงอะไรกันวะมาฝั่งนี้
เฮ้ยมีดมีดมีด มีด เออมีดอ๋อชอบ
เป็นแล้วนะพี่แกเขาได้มีดแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งสับแล้วมึงเอ้ย โหเจอละเจอตัวละอืม
เอ้ย เอ้ยโอ้ยโดนแน่นอนโดนแน่นอน โอ้ ไม่รอด
ตายซะ จิ้มอืม
มันไหมมีดมันไหม มันตรงเนี้ยมันไล่คิวโคตรมันอ่ะ
เมื่อกี้นี้ผมมาประเคนมีดให้ขอบคุณมาก ใช้มีดไม่เป็นอย่ามาใช้กับผมนะครับผม
แหลกจัดเลยนะเนี่ยโอ้โหปิง400แล้วครับผม
<laughs> ยังไม่ตายเหรอ อืม <laughs> เกรียนไหม จ่อ เฮ้ยมีดมีดโอ้มีดมีด
เอ้ยโห
พี่ดิมเขาโหดร้ายทารุณเด็ก
เตะหน้าแล้วปาดคอโอ้โหเถื่อนเถื่อน เหลืออีก1 นาทีใครจะชนะครับเนี่ย
ไม่น่าใช่ผมฮะ โอ้โห
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเม็ดอะไรดังปิ้ว
ระวังนะพี่เขาอยู่ตรงป้อมปืน เอ้ยไม่ใช่ป้อมปืนดิ
ตบก่อน
ตอร์ปิโด ชิบหายแล้วครับเหลือแค่1 นาทีครับ
เดี๋ยวมึงแจกคิวมึงแอบอย่าให้เขายิงได้
ก่อนลบ
แต่มึงให้กูยิง
เอ้านี่เกียน You spin my head right
อ้าว อะไรวะน่ะ <laughs> โดนปาดคออีกเหรอ
เอ้ย อะไรเนี่ย
โหดร้ายครับ
ระยะใกล้ยังยิงหัวได้อีกอะเนี่ย
เล็งก็ใส่เลยระยะใกล้อ่ะ
เหลือ20 วิอย่าแจกคิว20วิมึงอย่าเพิ่งแจก
เอ้ยจีอยู่ไหนจีอยู่ไหนจีอยู่ไหน
อย่าแจกคิวเขานะ
จีอยู่ไหนวะจี จีอยู่ไหน
แล้วจะเรียกผมทำไมอ่ะ
จีอยู่ไหน
โอ้พี่โหดร้ายอย่าตามผมมา
โอ้ย5 วิ4 วิ อยู่ไหนวะไม่เห็นมีใครอยู่เลยอ่ะ
ชนะ
โอ้
ชนะ
หมดเลย
โอ้ โหเป็นไง2 ขีดชนะที่หนึ่งด้วย
<laughs>
จบ
เฮ้ยทำไมพี่ปิงน้อยจังวะปิง20เองเหรอเนี่ย
แล้วดูปิงผมสิ
โอ้200กว่าดูปิงพี่20